กรณีที่ล่าสุดนะครับหลังจากที่ทางกกพนะครับเปิดยื่นเสนอขายไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนในรูปแบบ Feed-in Tariff ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม สำหรับกลุ่มโรงไฟฟ้าประเภทไม่มีต้นทุนเชื้อเพลิงนะครับกำลังการผลิตรวม ห้าพันสองร้อยสาม เมกะวัตต์ รายงานล่าสุดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบมาก็พบว่ามีผู้ประกอบการทั้งรายเล็กแล้วก็รายใหญ่
อืม
ไม่ว่าจะเป็นบริษัท GULF Energy Development จำกัดมหาชนหรือว่า GULF กันกุล Engineering หรือว่ากันกุล
ครับ
Bigrim Power หรือว่า Bigrim และพลังงานบริสุทธิ์ก็คือ EA นะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างของบรรดาผู้ประกอบการรายใหญ่ ที่ได้ไปยื่นเสนอขายไฟฟ้าแล้วนะฮะแล้วซึ่งตัวเลขโดยรวมนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการประกาศกันออกมาอย่างเป็นทางการ
อา
แต่การสำรวจดูข้อมูลในเบื้องต้นเนี่ย
ครับ
พบว่ามีการยื่นเข้าไปมากกว่าโควต้าที่จะมีการจัดสรรออกมารอบนี้
อือฮึ
นะฮะหลายเท่าตัว
อ๋อ ก็คือมากกว่า ห้าพันสองร้อยสาม เมกะวัตต์เนี่ยนะ
ยื่นเข้าไปหมื่นกว่าเมก
โอ้โฮ หมื่นกว่าเมก โอ้โฮ
นะ
ครับ
ก็ถือว่านี่แหละฮะมีความสนใจอย่างล้นหลาม
ครับ อืม ครับ
เอ่อฉะนั้นแน่นอนเกณฑ์การพิจารณาก็จะต้องมีการคัดเลือกโครงการที่มีความพร้อมมากที่สุดก่อนซึ่งไอ้ความพร้อมมากที่สุดเนี่ยเรากำลังพูดถึงความพร้อมของด้านเงินทุน
อืม ครับ อา
ความพร้อมของที่ดิน
<chuckles> เออ ใช่ <chuckles>
อันเนี้ยมันจะเป็นสาระสำคัญหลักๆเลยเช่นนั้นเนี่ยมันจึงนำไปสู่การคาดการณ์ว่าผู้ประกอบการรายใหญ่
ครับ อืม
นะก็จะมีความได้เปรียบกว่า
อาๆ
ในเซนส์นี้
อา ใช่ๆ
ในแง่มุมนี้
ครับ
นะครับ
อือฮึ
แล้วก็ผู้ประกอบการรายใหญ่อย่างที่เราได้รายงานไปทั้ง GULF กันกุล บีกริม EA
อือฮึ
นะฮะก็มีโอกาสจะได้รับการคัดเลือกมากที่สุด
อือฮึ
มีการเปิดเผยข้อมูลเบื้องต้นนะครับอย่างนายอมรทรัพย์ทวีกุลรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ EA ว่าบริษัทเนี่ยได้เข้าไปยื่นนะฮะข้อเสนอกับทางกกพทั้งโซลาร์ฟาร์มและวินฟาร์มเนี่ย
ครับ
รวมกันที่ประมาณสิบโครงการกำลังการผลิต หนึ่งพัน เมกะวัตต์ส่วนคุณโสภชาดำรงปิยวุฒิประธานกรรมการบริหารของกันกุล
ครับ
ก็ได้เปิดเผยนะฮะว่าบริษัทเองได้ยื่นควบคู่กับทาง GULF
อา
นะเนื่องจากว่าเขามีการจัดตั้งบริษัทร่วมทุนกัน
ครับ
แล้วก็ใครได้อะไรเท่าไหร่ก็จะเอามาใส่ไว้ในบริษัทร่วมทุน
อา อา ๆครับ
นะแต่ไม่ได้เปิดเผยตัวเลขว่ายื่นกันไปเท่าไหร่แต่อยากจะให้จับตามองดูคู่นี้ครับทั้งกันกุลและ
อือฮึ ครับ อืม
GULF
อืม
สอง จี นี่นะ
อา สองจี
สอง จี นะ
อา
G GULF กับ G กันกุลเนี่ย
ครับ
ผมว่าน่าจะเป็นสีสันที่สุด
อืม อือๆ
ของการจัดสรร
อา
กำลังการผลิตในครั้งนี้
เออ นะครับ และจุดที่น่าสนใจที่คุณมาพูดถึงนะครับ มีความพร้อมเรื่องเงินทุน และก็ที่ทางที่เตรียมไว้สำหรับโครงการนี้นะ
อืม
อ่า ถ้าดูสักสองความเด่นตรงนี้ฮะ กันกุลมีความเด่นเรื่องที่ทาง พื้นที่มีอยู่แล้ว
ครับ
ต่อยอดจากของเดิมได้
อืม
GULF เองฐานเงินทุนแน่นปัก
อืม
ทุนมี ที่บานเอออันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับนะฮะ
อย่างไรก็ดีล่าสุดเนี่ยนายคมกฤษตันตรวานิชเลขาธิการสำนักงานกกพ.ได้เปิดเผยนะฮะว่าทางสำนักงานเนี่ยมีการเลื่อนระยะเวลาการดาวน์โหลดเอกสารการยื่นเสนอขายไฟฟ้าออกไปเป็นวันที่ สามสิบ พฤศจิพฤศจิกายน
ครับ
จากเดิมเนี่ยคือ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
อืม
เนื่องจากว่ามีผู้ยื่นเสนอเข้ามาจำนวนมากหลายเท่าตัว
อืมอืม
คือก่อนหน้านี้เขาปิดกล่องไปแล้วนะยี่สิบห้า
อ่าปิด
พย
อ่า
อันนี้ขยายให้เป็น
ใช่ใช่
สามสิบ พยยังยื่นได้ต่อ
อ่า นี่ได้ต่อนะครับ
ทั้งนี้จะมีการประกาศรายชื่อผู้ผ่านเกณฑ์คุณสมบัตินะฮะในวันที่ เก้า ธันวาคม
ครับ
จากเดิมคือ สอง ธันวาคม
อืม
คือเลื่อนไปหนึ่งสัปดาห์
ฮะ
นั่นเองก็จะทำให้การประกาศรายชื่อผู้ได้รับการคัดเลือกทั้งหมด
ครับ
นะฮะต้องถูกเลื่อนออกไปจากวันที่ สิบห้า มีนาคม
อือหือ
ไปเป็น ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อืม
ก็คือเลื่อนออกไปอีกหนึ่งสัปดาห์เช่นกัน
ครับ
อย่างไรก็ตามการกำหนดการจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบ
อือหือ
จะเป็นไปตามเดิมที่คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกพช.ประกาศไว้ก่อนหน้านี้ทั้งหมด
อืมอืมอืมเอาฮะแค่แค่เลื่อนนะเลื่อนวันที่ประกาศคุณสมบัติก็โอเคแหละเลื่อนหนึ่งสัปดาห์เพราะว่ามันก็มีเหตุมีผลเพราะว่าไอการดาวน์โหลดข้อมูลเนี่ยวันศุกร์มันทำไม่ทันไง
อืม
ก็เลยเลื่อนไปถึงวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ
เอาละครับนี่ก็เป็นอัปเดตนะฮะในแง่ของการจัดสรรพลังงานทดแทน
ครับ
รอบใหม่นี้ก็ห่างหายกันไปนานสำหรับประเทศไทย
<laughs> เออครับโอ้โหห่างไปผมว่าหลายปีแล้วนะตั้งแต่ก่อนโควิดเลยนะฮะในแง่ของการเข้าชิงตอนนั้นก็จะเป็นเรื่องของถ้าก่อนโควิดก็จะมีโรงไฟฟ้าชุมชนนำร่อง
ใช่ไหม อืม ครับ
อ่าตอนนั้นก็จะขนาดประมาณสักสิบเมกไม่เกินนั้นนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการไฟฟ้าที่ไม่ใหญ่มากนะที่เป็นพลังงานทดแทนนั่นเองนะครับ